ปิดท้าย C-Site Focus พิกัดข่าววันนี้นะคะคุณผู้ชมชวนไปสำรวจสถานการณ์บริเวณพื้นที่ชายแดนกันหน่อยค่ะมีทีมข่าวพลเมืองปักหมุดรายงานเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดจุดหนึ่งชายแดนไทยลาวค่ะอย่างที่ลาวมียอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 สูงขึ้นนะคะก็เลยมีการประกาศล็อกดาวน์นครหลวงเวียงจันท์แล้วก็หลายแขวงที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทยค่ะนักข่าวพลเมืองคุณปิยนันท์จิตแจ้งตอนนี้อยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายลงพื้นที่เก็บภาพที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 4 มาฝากค่ะภาพนี้ละค่ะเป็นภาพที่คุณปิยนันท์รายงานมานะคะบอกว่าบริเวณด่านศุลกากรเชียงของตรงนี้ ขนส่งพวกผลไม้สดผลไม้แปรรูปเครื่องอุปโภคบริโภคก็มียางพาราวัสดุก่อสร้างและน้ำมันด้วยขนไปส่งที่สปป.ลาวและจีนค่ะ เฉพาะข้อมูลตัวเลขการส่งออกสินค้า 10 อันดับแรกในเดือนธันวาคมปี 2563 มีมูลค่าสูงถึงกว่า 2,000 ล้านบาทนะคะและยิ่งช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงฤดูกาลผลไม้ไทยด้วยมะม่วงทุเรียนลิ้นจี่รวมไปถึงลำไยที่กำลังเก็บเกี่ยวในอีกไม่กี่วันเนี่ยผลผลิตจะออกมาเยอะเลยค่ะการปิดด่านแบบนี้และมีมาตรการเข้มงวดอนุญาตให้เพียงรถขนส่งสินค้าทุกประเภทข้ามสะพานไป แล้วก็ไปถึงต้องมีการเปลี่ยนถ่ายสินค้าที่อยู่บริเวณด่านภาษีเขาไม่อนุญาตให้เข้าตัวเมืองห้วยทรายแขวงบ่อแก้วนะคะรูปแบบวิธีการขนส่งสินค้าที่เปลี่ยนไปแบบนี้ก็ส่งผลกระทบกับการค้าชายแดนพ่อค้าแม่ค้าคนขับรถจำนวนไม่น้อยนะคะก็ต้องปรับตัวกับสถานการณ์โควิด -19 ที่มีความน่ากังวลมากขึ้นในสปป.ลาวค่ะ ยังคงต้องตรวจสอบสถานการณ์โควิด -19 กันต่อนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามตัวเลขผู้ติดเชื้อกันอย่างต่อเนื่องในประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับเราด้วยเพราะว่าตอนนี้โจทย์ใหญ่คงเป็นเรื่องเศรษฐกิจระหว่างที่รอวัคซีนและรอความเชื่อมั่นนะคะคุณวรรณิสาคุณธีรเดชคะก็ต้องชวนละค่ะยังคงต้องปักหมุดรายงานผ่านแอปพลิเคชัน C-Size เป็นเครื่องมือง่ายๆที่คุณผู้ชมทุกท่านสามารถใช้ได้ค่ะ
ค่ะร่วมกันรายงานกันเข้ามานะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
คุณผู้ชม